ชีตชุดที่ 4 นะครับว่าด้วยอนุกรม เรขาคณิต กันก่อนนะครับ อนุกรมเรขาคณิตนะครับ สูตรก็มีให้เลือกใช้ตามสถานการณ์ 2 สูตรนะครับ สูตรแรกนะครับ a 1ลบ an คูณ r สูตรด้วย1ลบ r ครูถือว่าสูตรนี้เป็นสูตรเดียวกันกับสูตรนี้นะ an คูณ r ลบ a 1ส่วน1ลบ r ถือว่าเป็นสูตรเดียวกัน เอ้ยขอโทษทีคูณ r ลบ1ข้างล่าง ถือว่าเป็นสูตรเดียวกัน นะครับ ถือว่าเป็นสูตรเดียวกัน เพราะว่าคือแค่สลับที่การลบทั้งเศษและส่วนเฉยๆนับว่าเป็นสูตรเดียวกันนะ ทีนี้สูตรนี้เนี่ย สูตรนี้นะครับเหมาะกับใช้ในกรณีที่เรารู้ตัวแรกกับตัวสุดท้ายนะครับ แน่นอน r ยังไงก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละนะครับ ถามว่าแล้วทำไมครูสลับที่การลบให้ดู ก็คือว่าเคสนี้นะครับเหมาะกับเวลา r มันน้อยกว่า 1 ถ้า r น้อยกว่า 1 ก็อย่างเช่น r เป็น1ส่วน2 1ส่วน3เงี้ยลบตรงนี้ข้างล่างแล้วมันจะไม่ติดลบ เนาะมันจะได้ไม่ต้องมากลับเครื่องหมายใหม่ แต่ถ้าในกรณีที่สมมุติว่า r มันมากกว่า1นะครับ เช่น r เป็น 2 3 4 5 6 อะไรอย่างเงี้ย r ลบ1เอาไว้ข้างหน้ามันจะได้ไม่ติดลบนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ เพราะว่าเราทักษะการคำนวณเลขจำนวน ติดลบอะไรถ้าม.ปลายแล้วก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่ามันก็บางทีก็สะดวกดี นะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือ a 1คูณ1ลบ r กำลัง n นะครับ ส่วนด้วย1ลบ r อันนี้ในกรณีที่เรารู้อย่างแรกคือรู้ a 1ตัวแรกนะครับ แล้วก็รู้จำนวนพจน์นะครับ คือรู้ว่า n มีกี่พจน์ นะครับครูนับว่ามันเป็นสูตรเดียวกันกับอันนี้นะครับ a 1คูณกับ r กำลัง n ลบ1ส่วนด้วย r ลบ1อันนี้คือใช้ในกรณีที่ r มากกว่า1นะครับ มันจะได้ไม่ต้องมาจัดรูปนะครับเรื่องเลขติดลบ ก็ใช้ตามสถานการณ์นะครับ ใช้ตามสถานการณ์ ไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ หา6บวก12บวก24บวกไปเรื่อยๆจนถึง384นะครับ ทีนี้ข้อสอบเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเลขมันไม่เยอะ เขาก็จะให้เราคิดเลขไปเลย แต่ถ้าสมมติว่าเลขแบบโอเวอร์เยอะมากๆอะไรอย่างเช่นแบบ2กำลัง50 3กำลัง70อะไรอย่างเงี้ยเกินไปที่เราจะคำนวณได้ ใน choice อ่ะ choice 1 2 3 4 5ของเรา มันก็จะเป็นติดเลขยกกำลังไว้ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับสถานการณ์ไม่ต้องกังวลนะส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเลขมันเยอะโอเวอร์อาจารย์ก็คงจะไม่ได้ออก choice แบบให้เราคิดตรงๆหรอก แต่ถ้าแบบสมมุติแบบประมาณสักไม่เกิน10พจน์อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็อาจจะแบบให้เราคิดเลขบ้าง อันนี้นะครับ a1 คือ6นะครับ an คือตัวสุดท้ายคือ384ส่วน r นะครับ r ก็คือเท่ากับ2ก็คูณเพิ่มทีละ2ไป นะฉะนั้นก็รู้ r รู้ a 1รู้ a n นะใช้สูตรนี้ครับสูตรแรก นะครับแล้วก็ r เท่ากับ2ใช่ไหมใช้ สูตรที่ r อยู่ข้างหน้ากว่าก็คือ anr นะครับลบ a 1ส่วนด้วย r ลบ1ก็คือครูบอกแล้วว่าครูนับว่า2สูตรนี้คือสูตรเดียวกันแค่สลับที่การลบทั้งเศษและส่วนเฉยๆนะครับฉะนั้นก็ an นะครับก็คือตัวสุดท้าย384คูณ r คือ2ลบ a 1ก็คือ6นะครับส่วนด้วย r ลบ1ก็คือ2ลบ1 2ลบ1ก็ได้1เนาะตัวส่วนเป็นเลข1ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับก็จะเป็น384คูณ2ลบ6ถ้าประมาณนี้ก็เราก็จะได้คิดเลขนะครับเลขไม่เยอะจนเกินไป768ลบ6นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น762อย่างนี้เลขไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อยู่ในขอบเขตที่ พอจะคิดได้ ไปดูตัวอย่างที่2ครับ เรารู้ว่าจำนวนพจน์เนี่ย เท่ากับ10นะครับก็คือ n นั่นเองจำนวนพจน์ นะครับ a 1ก็คือเลข1นะครับบวก1ส่วน2บวก1ส่วน4บวกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ r ก็เท่ากับ 1ส่วน2คูณ1ส่วน2ไปเรื่อยๆนะครับ งั้นก็ใช้สูตรนี้ครับ Sn เท่ากับ a 1คูณ1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r อันนี้ครูใช้เลข1เป็นตัวตั้งนะครับเพราะว่า r มันน้อยกว่า1ลบแล้วจะได้ไม่ติดลบเนาะ a 1ก็คือเลข1ครับ คูณกับ1ลบ r r คืออะไรครับ1ส่วน2 n คือเลข10นะครับจำนวนพจน์ ส่วนด้วยนะครับ1ลบ r คือ1ลบ1ส่วน2ก็จะได้1ลบ1ส่วน1024นะครับ2กำลัง10ส่วนด้วย1ส่วน2 1ลบ1024ก็จะได้1ส่วน1023อ๋อขอโทษที1023ส่วน1024ขอโทษ1023ส่วนด้วย1024นะ ส่วนด้วยนะครับ1ส่วน2เศษส่วนซ้อนก็คือการหารใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนนะครับ1ส่วน2เปลี่ยนเป็น2ส่วน1ตัวนี้ก็ตัดทอนได้512ก็จะเป็น1023ส่วน512ก็ประมาณนี้ นะครับอันนี้ก็อยู่ในขอบเขตที่พอจะคิดเลขไหวนะครับ แต่ถ้าเยอะกว่านี้ก็ไม่ต้องกังวลอย่างที่บอกนะครับว่าอาจารย์ก็จะออกช้อยให้เป็นติดเลขยกกำลังไว้เองนะ นี่นะครับก็จะมีอยู่2แนวทางนะครับตัวอย่างข้อนี้ แนวทางแรกก็แทน i เท่ากับ1ถึง7ลงไปเลยครับ ถึง <laughs> แต่เราจะไม่พูดถึงแนวทางนั้นนะครับเพราะมันจะเสียเวลานะ เราก็จะใช้นะครับ คุณสมบัตินะครับของซิกมานะครับตรงที่ว่ามันแยกลบได้แยกบวกได้ฉะนั้นเราแยกเป็น2ซิกมา อย่างนี้นะ อย่างนี้ นะครับแล้วค่าคงที่ที่คูณกับตัวแปรเนี่ยมันสามารถดึงออกมาหน้าซิกมาได้นะครับ ถ้าเป็นค่าคงที่นะครับย้ำ เราจะดึงออกมาข้างหน้าได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นค่าคงที่คือไม่ติดตัวแปร i นะครับเลข2เป็นเลขเฉยๆไม่ติดตัวแปร i ดึงออกมาข้างหน้าได้นะครับดึงออกมาคูณข้างหน้าได้เลข3ก็เหมือนกันแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปเจออย่างนี้นะครับสมมุติว่า2กำลัง i คูณ3กำลัง i เราดึง2กำลัง i ออกมาหน้าซิกมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะมันติดตัวแปร i โอเคไหมเราจะดึงได้เฉพาะค่าคงที่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ i นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็คิดตรงนี้ครับ คิดซิกมาแต่ละตัวคิดซิกมาแต่ละตัวแล้วเอาไปแทน นะครับอ่ะมาคิดซิกมา3กำลัง i i เท่ากับ1ถึง7นะครับ ก็ คิดเลขเยอะนิดนึงนะครับ3กำลัง i โทษที3กำลัง i คิดเลขเยอะนิดนึง นะครับมันก็จะเป็น3กำลัง1บวก3กำลัง2ใช่ไหม3กำลัง3บวกไปเรื่อยๆจนถึง3กำลัง7นะครับก็สังเกตว่ามันเป็น อนุกรมเรขาคณิตนะครับเพราะว่าแต่ละตัวก็คือเพิ่มคูณเพิ่มไป3เท่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะใช้สูตรแรกหรือสูตรสุดท้ายก็ได้นะ ใช้สูตรแรกหรือสูตรสุดท้ายก็ได้นะครับ r เป็น3เนาะ r เป็น3นะครับ ฉะนั้นก็ ขอใช้ สูตรแรกดีกว่านะครับ Sn นะครับเท่ากับ an คูณ r ลบ a 1ส่วนด้วย r ลบ1นะครับ an คือ3กำลัง7ครับ คูณ r คือ3ครับลบ a 1คือ3 3กำลัง1ก็คือ3นั่นแหละนะครับส่วนด้วย r ลบ1ก็คือ3ลบ1นะครับ ก็จะเป็น3กำลัง8 3กำลัง8นะครับลบ3ส่วนด้วย2นะแล้วทีนี้ไอ้ก้อนนี้เดี๋ยวมันคูณ2เองใช่ปะเดี๋ยวค่อยแทนนะครับเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน แล้วก็ ก้อนข้างหลังนะครับตรงนี้ซิกมา2กำลัง i นะครับ i เท่ากับ1ถึง7ก็2กำลัง1 2กำลัง2ไปเรื่อยๆจนถึง2กำลัง7นะครับ a 1เท่ากับ2 a n a 7ตัวสุดท้ายคือ2กำลัง7 r เท่ากับ2นะครับคูณเพิ่มทีละ2เท่าไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นก็ใช้สูตรเดียวกันนั่นแหละจะได้ไปในทิศทางเดียวกัน เท่ากับ Sn เท่ากับ an คูณ r ลบ a 1ส่วนด้วย r ลบ1นะครับ an คือ2กำลัง7 r คือ2นะครับลบ a 1คือ2ส่วนด้วย r คือ2ลบ1ก็จะได้2กำลัง8ลบ2นะครับตัวส่วนเป็นเลข1เนาะ ก็โอ้โหอันนี้ก็ จริงอยู่มันอยู่ในขอบเขตที่เราคิดเลขได้แต่ว่ามันก็ แอบเยอะอยู่นะครับ อันนี้ได้เท่านี้นะครับอันนี้อีกอันได้เท่านี้ เดี๋ยวครูรอพวกเราเลคเชอร์ก่อนพอดีพื้นที่การคำนวณครูหมดแล้ว เอาไปแทนนะตัวแรกคูณ2นะครับ3กำลัง8ลบ3ส่วนด้วย2ลบกับ ตัวที่2ครับ3คูณ2กำลัง8ลบ2อันนี้ก็ตัดกันไป3กำลัง8เป็น 6,561 นะครับลบ3แล้วก็ลบกับ3คูณกับ2กำลัง8อันนี้พอไหวอยู่256ลบ2ก็เป็น6558ลบ3คูณกับ254เป็น6558ลบกับ762ก็จะเป็น 5,796 นะครับ แรกนะครับ คิดเลขเดี๋ยวถ้าไม่ตรงเดี๋ยวครูแสดงวิธีทำให้แต่อันนี้ขอตอบแต่ตัวเลขไปก่อนนะ 1.1255 1.2728 1.3129 R เป็นลบนะ 1.3 อ่ะมันสลับกัน 1.4 1.4665 ถ้าไม่ตรงเดี๋ยวทักมาแล้วกันนะครับ 1.5 อ่ะในนี้หน้า2ละ 1.5 252 1.6 1020 1.7 129ไม่ใช่ กูเขียนจดกูเขียนเฉลยผิด 1.7 5,115 1.8 ต่อไปเศษส่วนนะ211ส่วน81นี้ข้อไหนอยากให้คิดเลขให้ดูเป็นพิเศษไหม ข้อ8ใช่ไหม ข้อ8นี่คิดตรงๆพอไหวอยู่นะ <laughs> 5 คนเอกน่ารัก ข้อ8มันจะเป็น2ส่วน3กำลัง0บวก2ส่วนเพราะว่า i ลบ1ใช่ไหม2ส่วน3กำลัง1 2ส่วน3กำลัง2 2ส่วน3กำลัง3แล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึง2ส่วน3กำลัง4ก็จะได้1บวก2ส่วน3บวก4ส่วน9นะครับไปเรื่อยๆจนถึงพจน์สุดท้ายก็คือ16ส่วน81นะ ฉะนั้นก็จะมีอยู่5พจน์นะครับ5พจน์ ก็ a 1ก็คือเลข1 a 5ก็คือ16ส่วน81นะครับมันมี5พจน์นะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเริ่มจาก0เฉยๆนะครับ ฉะนั้นก็จาก2สูตรนะครับ ก็ใช้สูตรที่r นะครับ r เท่ากับ2ส่วน3นะครับใช้สูตรแรกดีกว่า นะครับ Sn เท่ากับ a1 คูณกับ a1 ลบ an คูณกับ r ส่วนด้วย1ลบ r นะเพราะว่าเรารู้ an อยู่แล้วนี่ตัวสุดท้ายนะครับ ฉะนั้นก็ a1 นะครับเท่ากับ1นะครับ an เท่ากับ a5 นี่แหละเท่ากับ16ส่วน81ส่วน r เท่ากับ2ส่วน3ฉะนั้น s5 เท่ากับ1ลบ a5 ก็คือ16ส่วน81คูณกับ r คือ2ส่วน3นะแล้วก็ส่วนด้วย1ลบ r นะครับ1ลบ r ก็1ลบ2ส่วน3 ต่อนะ ก็1ลบ32ส่วน243ส่วนด้วยอันนี้ก็ข้างล่างลบกันได้1ส่วน3ก็จะเป็น243ลบ32ส่วน243ส่วนด้วย1ส่วน3ก็243ลบ32ก็ได้211ส่วน243อันนี้ เศษส่วนซ้อนเนาะ ก็เป็นการหารนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน มันตัดได้81อ่ะ มันก็จะได้เป็น211ส่วน81ข้อ2ครับเขาบอกว่า an เนี่ยลำดับคือลบ1ลบ2ลบ2กำลัง n นะครับหา s9 มันก็คือลบ2กำลัง1บวกลบ2กำลัง2ไปเรื่อยๆจนถึงลบ2กำลัง9นะครับ ก็ Sn นะครับเท่ากับ a1 ลบ an คูณ r ส่วนด้วย1ลบ r a1 ก็คือลบ2นะครับ ลบ an ก็คือลบ2กำลัง9นะครับคูณ r r ก็คือลบ2นั่นเองนะครับคูณไปทีละลบ2ส่วนด้วย1ลบ r ก็คือ1ลบลบ2นะครับ ก็ เป็นลบ2ลบด้วยลบ2กำลัง10เนาะลบ2กำลัง9คูณลบ2กำลัง1ส่วนด้วย1ลบลบ2ก็เป็น1บวก2 1บวก2เป็น3ก็จะเป็นลบ2ลบ1024นะครับลบ2กำลัง10ได้1024ส่วนด้วย3ก็จะกลายเป็นลบ1026หารด้วย3นะครับหารด้วย3ก็จะเป็น ลบ342เนาะ ต่อไปข้อ3เนี่ยทุกพจน์มันจะถูกคูณอยู่กับ288ฉะนั้นเราดึง288ออกมาก่อนก็ได้ แล้วข้างในก็จะเป็น1ส่วน2กำลัง1 1ส่วน2กำลัง2นะครับไปเรื่อยๆจนถึง1ส่วน2กำลัง5นะครับS5 ไง ฉันก็จะเป็น288นะครับ1ส่วน2บวก1ส่วน4ไปเรื่อยๆจนถึง1ส่วน32แล้วก็มาคิดพจน์นี้นะครับก้อนนี้ a1 ก็คือ1ส่วน2นะครับลบ an คือ1ส่วน32 คูณ r คือ1ส่วน2นะครับส่วนด้วย1ลบ r ก็1ลบ1ส่วน2ก็จะได้1ส่วน2ลบ1ส่วน64ส่วนด้วย1ส่วน2ก็จะเป็น32ส่วน64ลบ1ส่วน64ส่วนด้วย1ส่วน2 31ส่วน64ส่วนด้วย1ส่วน2ก็จะเป็น31ส่วน64คูณ2ส่วน1อะเนาะเป็นหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้31ส่วน32แล้วมันมี288อยู่ข้างหน้าไง ก็จะเป็น288นะครับคูณกับ31ส่วน32ก็ตัดทอนลง9ตัดทอนเลยได้ไหม9เนาะ9ได้นี่ ก็จะเป็น2 9คูณ31ได้279นะครับ ข้อ4นะครับก่อนอื่นเราต้องหา a1 กับ r ก่อนนะครับ แต่ a3 เนี่ย ไป a6 เนี่ย a3 คือ24 a6 คือลบ192นะครับ เราดูนะ a3 นี่คืออะไรครับ a1 คูณ r ไป2ตัว a6 คือ a1 คูณ r ไป5ตัว นะครับฉะนั้นคือถ้าเรามองว่าอันนี้คือ24อันนี้คือลบ192นะครับเอามาหารกันนะครับ นี่ มันก็จะได้อะไรครับ r กำลัง3ใช่ไหมเพราะ a 1ตัด a 1 r กำลัง5หารด้วย r กำลัง2ได้ r กำลัง3ก็จะเท่ากับลบ8นะครับฉะนั้นก็ลบ8คืออะไรครับก็คือลบ2กำลัง3 r คือลบ2นั่นเอง เมื่อได้ r คือลบ2แล้วนะครับเราก็แทนกลับคืนไปเพื่อจะหา a 1ต่อไป นะครับใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ a 1นะครับก็คือ r กำลัง2ได้24แต่ r คืออะไรครับลบ2ฉะนั้นก็จะเป็น a 1คูณลบ2กำลัง2เป็น24ฉะนั้น 4a 1เท่ากับ24 a 1ก็คือ6นั่นเอง เรารู้อะไรเราบ้างเรารู้ r ครับเรารู้ a 1ครับโจทย์ถามหา s5 นะครับ โจทย์ถามหา s5 S5 เดี๋ยวครูขอใช้สูตรที่เรารู้ a1 กับ r กับ n นะ ก็คือ a1 คูณ1 a1 คูณ r กำลัง n ลบ1ส่วนด้วย r ลบ1ใช้สูตรนี้ นะครับ a1 ก็คือ6นะครับ r คือลบ2ลบ2กำลัง n นะครับ นี่คือ s5 ใช่ไหมก็คือยกกำลัง5แล้วก็ลบ1ส่วนด้วย r ลบ1ก็คือลบ2ลบ1ก็จะกลายเป็น6คูณกับลบ32ลบ1ส่วนด้วยลบ3ไอ้นี่มันจะได้ลบ33ลบ33ตัดกับลบ3ข้างล่างได้11 6คูณ11ก็เป็น66ครับ เดี๋ยวครูขอตีกรอบสูตรไว้นิดนึง สูตร นี่นะสูตรนะ มาดูข้อ5ครับข้อสุดท้ายในหน้า2นะ บอก r มาบอก s6 มา หา s10 นะครับ s6 เนี่ย s6 เราหาจากไหนครับ s6 เราหาจากถ้าหาจาก2สูตรก็คือสูตรแรกนะครับก็คือ a1 ลบ a6 คูณ r ส่วนด้วย r ลบ1นะครับแต่ทีนี้เรารู้อะไรเรารู้ r แล้วใช่ไหม เรารู้ r แล้วแต่ว่า a1 กับ a6 เรายังไม่รู้ เอาเก็บไว้ก่อนแต่ถ้าใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับมันก็จะเป็น a1 คูณกับ อันนี้สูตรนี้ต้องใช้1ลบ r นะครับเพราะว่าใช้ a1 เป็นตัวตั้ง แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือมันจะเป็น a1 คูณกับ1ลบ r กำลัง n ส่วนด้วย1ลบ r นะครับหรือจะสลับที่การลบทั้งเศษและส่วนก็ได้ก็แล้วแต่ นะครับ ถ้าใช้สูตรนี้เนี่ย เราจะติดตัวแปร ก็คือแค่ a1 ตัวเดียวนะครับเพราะว่า n คือ6แล้ว r เราก็รู้แล้วคือลบ2ฉะนั้นใช้สูตรนี้มันจะโอเคกว่าเพราะว่ามันจะติดแค่ตัวแปร a1 ตัวแปรเดียวแต่ถ้าใช้สูตรนี้มันจะติดทั้ง a1 แล้วก็ a6 มันจะติด2ตัวแปร นะครับฉะนั้นใช้สูตรนี้โอเคกว่า นะฉะนั้น S6 นะครับก็คือ42เท่ากับ a1 ยังไม่รู้นะครับ1ลบ r คือลบ2กำลัง6นะครับส่วนด้วย r 1ลบ r คือ1ลบลบ2ฉันก็จะเป็น42เท่ากับ a1 คูณกับ1ลบลบ6ลบ2กำลัง6ก็คือ64นะครับส่วนด้วย1ลบลบ2ก็ได้3 ฉะนั้นก็อันนี้ก้อนนี้มันคำนวณได้ลบ63 3ตัดลบ63นะครับมันจะได้ลบ21ลบ21มันก็ต้องคูณลบ2มันถึงจะได้42ฉะนั้น a1 เท่ากับลบ2เมื่อรู้ a1 แล้วก็รู้ r แล้วนะครับหา s10 ก็ไม่ยากแล้ว นะครับ s10 ก็ a1 คูณ1ลบ r กำลัง10นะครับส่วนด้วย1ลบ r a1 เพิ่งหาสดๆร้อนๆครับคือลบ2 1ลบ r คือลบ2เหมือนกันนะครับกำลัง10ส่วนด้วย1ลบ1ลบ r คือ1ลบลบ2ก็จะเป็นลบ2คูณกับ1ลบลบ2กำลัง10นะครับ ลบ2กำลัง10ก็จะได้1024ส่วนด้วย1ลบลบ2ก็ได้3ก็จะได้ลบ2คูณกับ 1,000 ลบ1023นะครับส่วนด้วย3ตัดได้ลบ341คูณกับลบ2ก็จะเป็น682โอเค